ร้อนโอ้ กล้วย ใกล้จะพอบ่มแล้วจ้า กล้วย อันนี้ก็ยังยังไม่พอ เปิดน้ำใส่คลองอีกแล้ววันนี้ ใส่คลอง พอสายมาก็ร้อนแดดจ้า ตอนเช้าหนาว พอบ่ายๆมามีแดดเลย น้ำในคลอง หญ้าให้ปลากิน ปล่อยน้ำลงคลองไว้จ้า พอแดดหน่อยน้ำมันก็จะลด ต้องเติมน้ำ เพราะว่าเลี้ยงปลาด้วยบ่อนี้จ้ะ ปลาหลายชนิดอยู่ อ่ะอาบน้ำเหรอ ดำ ลงกินน้ำ แช่น้ำแล้วเย็นๆ สงกรานต์ ดูลูกๆ มีน้ำให้ลงอาบ ลงแช่ เย็นสบายไหม เย็นสบาย อ่า แช่แล้วขึ้นไป อันนี้ก็ น้องอีกตัว ตามแม่มา มันร้อน หานอนเล่นตามร่ม ใต้ต้นมะพร้าว มันร้อน พาน้องห่านออกกินหญ้า เราจะออกกินหญ้าแถวนี้ บุญรอด บุญรอดเอ้ย บุญรอดเอ้ย กินหญ้า ตามร่มเนี่ย อันนี้คือร่ม มันร่มและมีต้นไม้ ก็จะมีเงาไม้ เงาร่มไม้แถวนี้ ตามทุ่งนามันก็จะแดด บุญรอด บุญรอดเอ้ย บุญรอด เจ้าบุญรอด เขาชอบ กินหญ้าอ่อนๆแถวเนี้ย เดินมาเขาก็จะเดินตามวิ่งตามมาด้วย จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ